รีวิวซีรีส์ Fall Out รอบพิเศษ ซีรีส์ที่มาจากเกม บอกเลยว่าสุดทุกทาง โหดมันฮาดุดันแบบบ่เกรงใจใคร ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Fall Out เป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากวิดีโอเกมครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์นิวเคลียร์ครั้งใหญ่ครับ ที่แทบจะไม่หลงเหลืออะไรอยู่เลยนะครับในช่วง 219 ปีหลังจากวันสิ้นโลกครับ แต่มันก็จะมีเหล่าผู้อาศัยนะครับในสถานหลบภัยแสนสะดวกสบายนะครับที่เรียกว่า Vortex ที่จำเป็นต้องกลับมาสู่โลกภายนอกครับที่มันแสนจะโหดร้ายซับซ้อนสุดแปลกประหลาด และเต็มไปด้วยความรุนแรงที่คนใน Vortex ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูรอบพิเศษเรื่องนี้มา ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมได้ดูเพียงแค่ 2 ตอนเท่านั้นนะครับซึ่งจะเป็นการปูเรื่องราวในช่วงที่เกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับในเรื่องนี้นั่นก็คือเหตุการณ์นิวเคลียร์ครับที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ครับและซีรีส์นะครับก็จะพาเราไปรู้จักตัวละครสำคัญในเรื่องที่ในแต่ละตัวละครนะครับก็จะมีเบื้องหลัง และเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เรานะครับต้องไปตามดูกันนะครับว่าแต่ละตัวนั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ขอชื่นชมในซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือการเล่าเรื่องที่กระชับครับทำให้เรานะครับรู้สึกว่าอยากดูต่อไปแบบเรื่อยๆเลยครับแต่มันก็จะมีจุดที่ผมนะครับแอบขัดใจอยู่นิดนึงนะครับนั่นน่าจะเป็นเรื่องของการตัดสลับไปมานะครับในช่วงการเล่า background ของตัวละครครับทำให้บางทีนะครับผมก็รู้สึกแอบงงๆอยู่นิดนึงครับอันนี้ก็ต้องบอกในฐานะของคนที่ไม่เคยเล่นเกม Fall Out มาก่อนนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับ2ตอนแรกนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นซีรีส์ที่น่าดูมากๆครับและสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมหรือรู้จักมาก่อนแบบผมนะครับก็สนุกไปกับซีรีส์นี้ได้ไม่ยากแน่นอนครับเอาเป็นว่าผมนี่รอดูต่อไม่ไหวแล้วครับเตรียมตัวไปมันพร้อมกันได้เลยนะครับในวันที่ 11 เมษายนนี้ที่ Prime Video มารวดเดียว 8 ตอนสงกรานต์นี้ใครว่างๆก็เปิดดูกันไปยาวๆเลยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง